เฮ้ยนั่นไงเท้าใครเดินมาค่อยๆขึ้นไปดูพร้อมกัน
นี่แม่เราจะมาพักที่นี่กันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่นี่แหละเลิศ
แม่ที่นี่โคตรสวยเลยอะ
สวยมากมีดอกไม้ด้วยเกลลี่เราไปดูกัน
แต่ด้วยไป
ทำสไตล์เกาหลีอะโปเต้
สวยมากเลยแม่
ว้าชอบไหม
แต่ก็แบบแอบหลอนๆนะคะ
หลอนอะไรล่ะโปเต้
น่ากลัวอยู่นะคะเนี่ย
ไหนดูดิโอ้สวยงาม
แม่ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้สวย
พี่แม่นั่งด้วย
มาเลยมาเลย
นั่งด้วย
มาแล้ว
อ้าว
นั่งเหรอ
นั่งกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งข้างในกันนะโอเค โยกตรงนี้เล่นก่อน
อุ้ยตรงนี้สวยแม่ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้โปเต้มายืนข้างที่เรา
แล้วโปเต้มายืนข้าง
เอ้า ยิ้ม1 2 3รูปหนึ่ง1 2 3เฮ้ยสวย
ไปเราไปข้างในกัน
ไปข้างในกัน
ไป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  ไปนั่งข้างในเลย
แปลกเนาะอยากใยก็เยอะเหมือนมันล้างเลยอะ ขนลุก อะไรเนี่ยโอ้โหเก่าขนาดนี้ ไม่รอหนูด้วยดี ทิ้งไว้ตรงนั้นคนเดียว
เป็นอะไรมาพักแม่พามาพักนะ
ก็มันน่ากลัว
โอ้ยนี่ฉันจะเอาโรงแรมหรู5 ดาวเหรอจ๊ะ
ไหม
ดาวเหรอจ๊ะ
ไหม
น่ากลัวอะไรแม่จะมีผีเลย
เก้าอี้ไง เก้าอี้มันโยก
อะไรวะมันมีมันโยก ไหนไหนไหน
เห็นจริงด้วย
เนี่ยมันโยก
อะไรกันเหรอคะ
ไม่รู้
ดูอะไรอ่ะพี่ใหม่
เก้าอี้โยกไง
ฮะพี่ใหม่ทำไมมันโยกเองได้อะลมก็ไม่มี
อุ้ยอุ้ยแล้วแม่ไปไหนอะไม่รู้อ่ะอุ้ยไปหาแม่เร็วเข้าไปเข้าไปเร็ว เร็วเอามา หลบอยู่ในนี้นะ
พี่ใหม่นี่หนูเอาหมอนมาด้วย
เฮ้ยอย่าส่งเสียงดัง อยู่ในนี้แหละ เฮ้ยนั่นไงเท้าใครเดินมา เราค่อยๆขึ้นไปดูพร้อมกัน เอ้า หายไปไหนหายไปไหนเหรอ
ทำไมมันไม่มีอะไรอะ
เท้าเหมือนคุณยายเลยแก่ๆอะ
จริง
ไม่ไปไหนแล้วอะอย่าออกไปนะห้ามออกไปนะรู้ไหม
เกลลี่ไปไหนเนี่ยเอ้าแล้วใครมาเล่นเก้าอี้ไว้เนี่ยเฮ้ยเก้าอี้โยกได้ เฮ้ยเก้าอี้โยกได้ แล้วลูกฉันหายไปไหนหมดเนี่ยเกลลี่ใหม่จางโปเต้ธันวาอยู่ข้างในหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
แม่มานี่แล้วแม่
แม่
โอ้ที่
แม่เมื่อกี้แม่เห็นเก้าอี้ตรงนั้นไหม
โอ้แม่เห็นมันโยกได้เองอะลูก
มันแกว่งเองอะแม่
แล้วแม่ไปตามหาเกลเกลไปไหนมา
ก็หนูหลบอยู่ในนี้ตั้งนานแล้ว
อยู่กับพี่ๆเลยอะค่ะ
แล้วทำไมเก้าอี้มันโยกได้โพตี้
จริงค่ะ
แม่เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องมาพักเอาไหมที่เนี่ยเรายกเลิกไปเลย
โอ้กลับเลยไหม กลับเลยเดี๋ยวออกข้างหลังออกข้างหลัง